ไซต์บินนะครับ ในอดีตตรงนี้ เราเคยมาบุกเบิกแล้วก็เปิด เปิดให้เป็นไซต์บินนะครับ ก้อนหินสัญลักษณ์ของเรายังคงอยู่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โอ้ตรงนู้นแน่เลย ไปดูกันจากไม่ได้บินที่นี่มานานมากนะจะห้าปีผ่านไป กลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นไซต์บิน กลายเป็นไซต์บินที่ เป็นที่รู้จักกันนะครับ บินภูทับเบิก นะครับ ก็ ทีมเราอยู่ฝั่งนี้
Close my eyes, it's burning like bright red.
เซตอุปกรณ์ของเราก่อนครับ ผมออกมาเซตไกลๆจากชาวบ้านนิดหนึ่งเพราะผมมันคงร่ม ตัวนี้สิบกว่าปีแล้ว สร้างเลยก็ ไฮเทคหน่อยนึง เนาะ ทุกอย่างเก่าหมดใหม่แต่ฝีมือนี่แหละตอนนี้ รอครับรอนั่งรออย่างเดียว อันนี้ก็รอเหมือนกันแต่รอรออะไรไม่รู้คนนั้นอะ ผมก็รอรอคนอื่นออกแต่คนนั้นรออะไรไม่รู้ชิโบชิเบ้อยู่ อ่า
เขาเล่นกีฬาอะไรกันน่ากลัวจัง
น่ากลัวจังเลย Sorry from from
Uh, from uh, uh, Norway, Norway,
Norway.
Norway.
Oh, Norway.
Yeah.
It's good place, right?
Yeah, yeah, yeah.
Beautiful place.
Super, super.
ภูทับเบิก
นอร์เวย์ต้องทาหน้าขาวอย่างนี้ใช่ไหม
Very nice. It's the number one in Thailand.
Check, yes, come on, Thailand. Thank you.
Yeah.
Oh, sorry, what's your name?
Uh, my name is Morten. It's, it's, uh, Morten.
What the?
Yeah,
What the?
Morten, Morten.
Oh, oh, very nice to meet you.
Yeah.
เอาพี่แหวนเขาว่าเอาคืนเขาไปดิ แหวน แต่คนนี้ไม่รู้รออะไรนะครับ นี่รอลมมั้งเนี่ย รอลมใช่ไหม
ใช่
รอลมเนาะ
ครับ
รอ นี่ มีแต่ professional ตรงนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
professional เซนได้อยู่
โอ้ยไม่ไม่ <laughs> ผมไม่ professional ผมไม่ได้
เคยบินด้วยกันมาก่อนครับ หนองใหญ่ค่อยไปเจอกันนะ
ใช่ครับ
แล้วกินหนองใหญ่ ทราบทราบทราบ ทุกอย่างอุปกรณ์พร้อมหมดก็เหลือแต่หาจังหวะออกนะครับเราไม่ได้รีบเร่งเราอยู่เมืองไทยอยู่แล้วเดี๋ยวให้ต่างชาติเขาออกให้หมดก่อน ทีแล้วก็จะเป็นคิวของเรา โอเคครับ มีภารกิจเป็นไงล่ะ
ระวังไม่เกี่ยวกับสาย
กล้องนะครับ อุปกรณ์ของเราอยู่ตรงนี้ ของ นักบินจากนอร์เวย์นะครับ เหมือนกันเนี่ยไหม อุปกรณ์เขาค่อนข้างจะ ไฮเทคอยู่แล้วมาดูของเรา แค่เช็คร่มนะ เช็คร่มก่อน